วันนี้สิ่งที่เราต้องแก้คือปะผุ ไม่ใช่แก้ใส่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตอนที่เราเกิดโควิดเนี่ย income shock เราหายไป สองจุดหก ล้านล้านบาท แต่หนี้มันเดิน แล้วถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องหนี้ต้องเอารายได้มาแก้ รายได้จะมาเศรษฐกิจต้องโต ขณะนี้ถ้าเปรียบเป็นคนก็คือคนเนี่ยยืนอยู่บนน้ำเนี่ยน้ำมันอยู่ตรงนี้ เราต้องลดระดับน้ำเขาลงมา ให้เขาอยู่ในจุดที่เขาพอจะทรงตัวได้ หารายได้แหล่งใหม่ แล้วก็เดินต่อไปได้ assumption หนึ่งที่มันโผล่ขึ้นมา ก็คือว่าในอีกสามปีข้างหน้า ลองคำนวณซิว่าถ้าหนี้ครัวเรือนไทยอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั่นหมายความว่าวันนี้เราอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด อีกสามปี แปดสิบเก้า เราลดลงแค่สอง มันก็คือคำตอบว่าการมอง จี ดี พี เราก็คือไม่ growth ศูนย์
เท่าที่คุณสุรพลทำงานในวงการนี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เห็นสถานการณ์นี้ อันนี้เลวร้ายที่สุดหรือยัง หรือว่าโควิดหนักกว่านี้ หรือย้อนไปปี สี่สิบ หนักกว่านี้
ปีที่ผมไม่มีวันลืมนะคือปี สี่สาม ครับ
หวังว่าเราจะไม่กลับไปอยู่จุดนั้น
ไม่ควรนะครับ เพราะมันยากแค้นจริงๆ
ค่ะ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปส่วนที่เป็นภาคครัวเรือนนะคะ แนวทางที่จะทำให้มันไม่รุนแรงกลายเป็นหน้าผาหนี้นะคะ debt cliff นะคะ มาตรการตอนนี้ชุดที่เราใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพอยู่หรือเปล่า หรือว่าคุณสุรพลมองว่าควรจะมีแนวทางหรือว่ามีมาตรการอะไรที่ทำให้แก้ไขปัญหานี้ได้อย่างถึงรากฐานแล้วก็แก้ไขได้อย่างจริงจัง
ท่านผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับ ท่านท่านผู้ว่าเศรษฐพุฒิเนี่ยพูดไว้ชัดเจนนะครับว่าตอนที่เราเกิดโควิดเนี่ย income shock เราหายไป สองจุดหก ล้านล้านบาทในสามปีของของโควิดนะครับ นั่นคือความสูญเสีย แต่หนี้มันเดิน แล้วถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องหนี้ต้องเอารายได้มาแก้ รายได้จะมาเศรษฐกิจต้องโต ถูกไหมครับ อันนี้คือคือเงื่อนไขนะครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจที่โตต่ำรายได้ไม่มีทางจะมาพอวันนี้สิ่งที่เราต้องแก้คือปะผุ ไม่ใช่แก้ใส่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ให้เวลากับลูกหนี้ ให้เขาหมุนชีวิตเขาหารายได้ใหม่ให้ได้ หาทางที่เขาจะมีรายได้ใหม่ แน่นอนครับจะมีบางคนที่อยู่ไม่ได้ จะต้องจะต้องคล้ายๆว่าเสียหายไป ก็ตัดหนี้ศูนย์กันไปนะครับ มันก็จะมีจำนวนหนึ่ง อันนี้คือความจริงที่ที่ต้องยอมรับให้ได้ ขณะนี้ถ้าเปรียบเป็นคนก็คือคนเนี่ยยืนอยู่บนน้ำเนี่ยน้ำมันอยู่ตรงนี้ น้ำมันอยู่ตรงที่คอเดินไปลำบาก เราต้องลดระดับน้ำเขาลงมา ให้เขาอยู่ในจุดที่เขาพอจะทรงตัวได้ หารายได้แหล่งใหม่ แล้วก็เดินต่อไปได้ ถ้าเศรษฐกิจโตเร็วเร็วขึ้นในระยะเวลาไกลก็จะดีขึ้นเขาก็จะกลับมาจัดการปัญหาได้ ทางทางออกเขาเวลานี้คือปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งแบงก์ชาติกรุณาทำให้ บังคับแล้วนะครับสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้จะต้องปรับโครงสร้างหนี้ นะครับกรณีเป็น เอส เอ็ม กรณีเป็น เอ็น พี แอล บังคับแล้วนะครับต้องทำอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นมากก็คือว่าผมเสนอว่าอย่างนี้ ถ้าเราต้องเอาเงินไปให้กับกองทุนฟื้นฟูสี่สิบหกสตางค์ เราแบ่งจากตรงนั้นมาว่า ยี่สิบสตางค์เนี่ยไม่ต้องไปให้กองทุนฟื้นฟูได้ไหม สถาบันการเงินมีแรงจูงใจคือไม่มีค่าใช้จ่ายยี่สิบสตางค์นี้หลายหมื่นล้านนะครับ เอาหลายหมื่นล้านเนี่ยมาช่วยคนที่เป็นลูกหนี้ก็คือสถาบันการเงินก็คือไม่มีรายได้เท่ากับจำนวนค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องเสียไป
ค่ะ
ด้วยการลดแลกแจกแถมละแต่การลดแลกแจกแถมเขาควรจะต้องมีเงื่อนไขถูกไหมครับ เงื่อนไขเช่น อ่ะคุณหามาห้าร้อย นะสถาบันการเงินช่วยคุณห้าร้อย นะครับแล้วปรับโครงสร้างหนี้ยืดออกไปอย่างน้อยปีหกเจ็ด คุณจะไม่ถูกรบกวนสมาธิด้วยการถูกเจ้าหนี้ฮือเข้ามาทวงหนี้คุณทุกเดือนจนคุณไม่มีเวลา เพื่อให้คุณตั้งหลักให้ได้ แล้วก็ รอวันฟ้าใหม่ที่มันจะเปิดแล้วคุณก็จะได้เดินต่อได้ ผมเชื่อว่ามันมีโอกาส เพราะว่าอะไรครับเพราะว่างบประมาณภาครัฐนะครับมันจะออก เดือนนะครับเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ประมาณห้าเดือนใช่ไหมครับงบปีหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
แล้วมันจะต่อได้งบปีหกแปดทันทีถูกไหมครับอีกก้อนหนึ่งงบปีหกเจ็ดที่อั้นกับงบปีหกแปดที่กำลังจะมามันจะเป็นก้อนมหึมาเลย ไอ้ไอ้สองก้อนนี้ครับที่ผสมกันแล้วอัดลงไป มันมีโอกาส ที่มันจะพลิกพลิกฟื้นได้ นะครับถ้าถ้าถ้าไม่มี เงื่อนไขจากภายนอกนะไม่ยิงกันอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีโอกาสอย่างนั้นปุ๊บเศรษฐกิจมีการเติบโตจุดติด
ค่ะ
อ่า ขณะนี้สิ่งที่ลูกหนี้ต้องการคือ เวลา เพราะเขาเขาเขาอยู่ไม่ได้ เขาอยู่ไม่ได้หรอก นะครับเขาทำงานเนี่ยเขาบอกว่ารายได้เขาสามหมื่น วันที่สามสิบเอ็ดเขาจะได้ตังค์สามหมื่นแต่วันที่หนึ่งเนี่ยเขารู้เลยว่า มีคนจองกฐินเนี่ยสามหมื่นเขาอะสองหมื่นไปแล้วเขาจะได้แค่หมื่นเดียว อย่างเงี้ยเขาอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นลดระดับน้ำลงมา ลดระดับน้ำลงมาให้เขาเดินให้ได้ แต่ถ้าเขาอยู่อยู่เงี้ยเขาเดินไม่ได้ มันมันมันก็เป็นปัญหาแบบนี้แหละครับ
มีการพูดถึงเรื่องของดอกเบี้ยนะคะว่าควรที่จะลดลงมา มากกว่านี้นะคะหรือว่าคือลดจากที่ค้างสูงอยู่ลดดอกเบี้ยช่วยแก้ไขปัญหาดีได้ไหมคะคุณสุรพล
แรงจูงใจอยู่ตรงไหนอ่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยที่เราต้องการให้ลดไม่ใช่ดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่ผมผมไม่ได้สนใจผมสนใจว่าดอกเบี้ยหน้างาน
ค่ะ
ดอกเบี้ยหน้างานจะลดได้อะไรคือแรงจูงใจที่จะทำให้สถาบันการเงินที่เขาอยู่ในระบบทุนนิยมมีผู้ถือหุ้นเขายอมเฉือนกำไร สถาบันการเงินของรัฐหลวงสั่งได้ระดับหนึ่ง ที่ไม่ทำให้ฐานะเขาเสียหาย ถูกไหมครับชะลอนั่นชะลอนี่ได้ เพราะฉะนั้น อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เขา ถ้าเราไม่มีแรงจูงใจเราไปบังคับไม่ได้เพราะกฎมันมีบอกว่ามันจะต้องสร้างแรงจูงใจระบบมันเป็นระบบแบบนั้น ผมผมพูดอย่างนี้ก่อนสมมุติผมเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
ผมมีเงินเหลือทุกวัน ผมก็เอาเงินเหลือผมเนี่ยครับไปฝากผมก็ได้ดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ แล้วผมไปปล่อยสินเชื่อเอาง่ายๆนะผมไปปล่อยสินเชื่อผมจะได้ส่วนต่าง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เพราะอันนี้ผมเอาไปปล่อยเนี่ยผมได้ สองจุดห้า เลยนะเข้ามาเลยนะเต็มๆ
อืม
ผมไปปล่อยเนี่ยในภาวะแบบนี้เศรษฐกิจโตต่ำแบบนี้ผมได้กำไรชัวร์ๆไหมไม่ต้องการสำรองเลยเลยนะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม เพราะฉะนั้นถ้าลดแรงจูงใจ ให้ไม่ให้ไปทางโน้นแต่ลดมาให้ไปทางนี้ มันคือการสร้างแรงจูงใจแต่แน่นอน คำตอบมันคือว่าทุกอย่างมันมีต้นทุน มันก็มีความกลัวไง
ค่ะ
ว่าถ้าทำตรงนี้เงินจะไหลออกโน่นนั่นนี่ก็จะเถียงกันอยู่เนี่ยผมก็บอกว่าสิ่งที่จะให้ไปช่วยไม่ได้ช่วยทุกคน ช่วยคนที่เปราะบางคนไหนเข้าเงื่อนไขเปราะบางก็ช่วยคนนั้นเช่น คนรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น ถูกไหมครับเป็นหนี้เท่านี้แล้วกำลังอยู่ในฐานะเป็น เอส เอ็ม ช่วยได้ นะครับขึงเป็นตาราง Excel เลยครับตั้งแต่คนที่หนึ่งถึงคนที่หมื่นคนที่แสนแล้วเข้าไปตรวจทีละคนเลยว่าสัญญานี้ช่วยได้ไหม นะครับ สิบสี่ล้านคน ที่เป็นคนคนผู้มีรายได้น้อยเรายังหาตัวเขาเจอยังยังกรองเขาได้ อันนี้คือลูกหนี้ที่อยู่ในระบบมีสัญญาทุกคนเราหาตัวเขาเจอทำไมเราจะทำไม่ได้ แต่ถ้าเราเถียงกันว่า อันนี้คือทางที่ดีที่สุดคือใช้เวลาในการเถียงไปเรื่อยๆเนี่ยดอกเบี้ยมันไม่รอเรานะครับมันก็ไปมันเรื่อยๆคนมันก็จะหมดความอดทนลงไปทุกวันทุกวันนะครับอันนี้นี่คือบรรยากาศที่ผมอยากเห็นครับผม
ค่ะ ค่ะเราจะมีโอกาสมีแสงสว่างในการแก้ปัญหาหนี้นี้ได้ใช่ไหมคะคุณสุรพลหนี้ครัวเรือนจาก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป้าหมายที่บอกว่าอยากจะลงมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไหมใน หนึ่งปีหรือสองปีนี้
สิ่งที่สิ่งที่ผมได้รับทราบข่าวมาก็คือว่า พรรคพวกที่อยู่ในแวดวงธนาคารเขาก็บอกว่าเขาได้รับคล้ายๆคำสั่งเนาะ ว่าให้ทำสิ่งที่เรียกว่า stress test ก็คือว่าเอา balance sheet ของสถาบันการเงินใช่ไหมครับแล้วมาคิดว่าในกรณีที่เลวร้ายสุด
ค่ะ
นะอะไรจะเกิดขึ้น แล้วก็ดูว่าเงินกองทุนพอไหมอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมครับ assumption หนึ่งที่มันโผล่ขึ้นมา ก็คือว่า ในอีกสามปีข้างหน้าหนี้ครัวเรือนไทย นะครับลองคำนวณซิว่าถ้าหนี้ครัวเรือนไทยอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั่นหมายความว่าวันนี้เราอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด อีกสามปี แปดสิบเก้า เราลดลงแค่สอง มันก็คือคำตอบว่าการมอง จี ดี พี เราก็คือไม่โกรธสูง อันนี้คือมองมองแบบมองมองแบบเท่าที่มีเท่าที่เห็นเนาะแต่ว่า
ค่ะ
แน่นอนคนที่บริหารนโยบายเศรษฐกิจเขาก็ต้องพยายามดันให้มันให้มันโตให้ได้ เพราะว่าถ้ามันโตได้มีรายได้กลับมาการมีรายได้กลับมามันจะแก้ไขปัญหาเยอะครับแต่ถ้ารายได้ไม่กลับมาปัญหาจะเพิ่มเยอะขึ้นไปอีกอันนี้คือหัวใจของเรื่องครับ
ดังนั้นทางออกก็คือเศรษฐกิจต้อง growth จี ดี พี ต้องโต
รายได้ต้องมา
ค่ะ
เพราะถ้ารายได้ไม่มามันแก้ปัญหานี้ไม่ได้ เพราะว่าดอกเบี้ยมันเดินมา สองสาม ปีที่ผ่านมาบนรายได้ที่กระพ้องกระแพงเต็มทีครับ
เท่าที่คุณสุรพลทำงานในวงการนี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เห็นสถานการณ์นี้ อันนี้เลวร้ายที่สุดหรือยัง หรือว่าโควิดหนักกว่านี้ หรือย้อนไปปี สี่สิบ หนักกว่านี้
ปีที่ผมไม่มีวันลืมนะคือปีสี่สาม หลังปีสี่สิบแล้วแผลปริแตก เพราะปีนั้นเนี่ย ตัวของเราเองเนี่ยต้องลดเงินเดือนรอบแรก รอบแรกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รอบที่สองลดอีก นี่ลดระดับหัวหน้านะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตอนที่ลดไม่มีอะไรเลยครับเดินเข้าไปถึง ซี อี โอ ก็บอกว่า เรามาถึงจุดนี้นะ ขอคนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่กระทบลูกน้อง เราก็โอเค สองนาทีเองนะครับที่คุยกันเรื่องลดเงินเดือนยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเดินออกจากห้องไปทำงานนึกอยู่ในใจยังมีงานทำ ผ่านไปอีกสามเดือนลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเงินเดือน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ค่ะ
ผ่านไปอีกสิ้นปีใกล้สิ้นปี บอกสิบเลือกหนึ่ง สตาฟเราสิบคนต้องเอาออกหนึ่งคน สิบเลือกหนึ่ง สิบเลือกสอง เราก็ต้องเดินกลับไปที่ออฟฟิศ ลูกน้องก็ร้องไห้แล้วก็ยกมือบอกว่าขออาสาสมัคร ใช่ไหมครับอาสาสมัครเขาขอ early อาจจะรับแพ็กเกจนิดหน่อยแล้วเขาก็ไป เราไม่อยากเห็นภาพนั้น เพราะมันมันหลอน เอ็น พี แอล ตอนนั้นเท่าไหร่รู้ไหมครับ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ตัวเลขนี้ผมจำแม่นเลย
ค่ะ
ตีสามถูกปลุกขึ้นมา บอกว่าวันที่สองกรกฎาคม ผู้บังคับบัญชาถามว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นผมเป็น ฝ่ายวางแผนและบริหารการเงินเป๊ะเลยมีมีถือเงินเออถือสัญญาสินเชื่อหกสิบสามล้านเหรียญ
ค่ะ
Open Position อันนี้คือบรรยากาศ แต่ว่า หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเหมือนคล้ายๆเดจาวูนะคล้ายๆปีปีปีหกเจ็ด
ค่ะ
มันคล้ายๆนะอากาศบรรยากาศมันคล้ายๆอะครับ แต่เราก็พยายามบอกไม่น่าใช่นะยังไม่ใช่ยังแก้ได้นะยังแก้ได้นะครับ
หวังว่าเราจะไม่กลับไปอยู่จุดนั้น
ไม่ควรนะครับเพราะมันยากแค้นจริงๆเที่ยวนี้
ค่ะ มันมีความเสี่ยงที่เราจะกลับไปย้ำรอยในจุดภาพฝันร้ายเดิมไหมคะ
วันนั้นเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ Big Corporate นะครับมันอยู่ที่ Big Corporate แล้วก็เป็นปัญหาอยู่กับ ไอ เอ็ม เอฟ เจ้าหน้าที่ ไอ เอ็ม เอฟ ที่มาเคยเคยมาดูมาคุยกับผมตอนนั้น เขาก็เลี้ยงข้าวกินกาแฟเขาคุยเขาบอกประเทศไทยตอนนั้นเนี่ย มีอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบ Family ที่ดูแลธุรกิจทั้งหมด ตั้งแต่สบู่ยันเรือรบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเที่ยวนี้มันเป็นคนโดยเล็กๆๆๆๆวันนั้นเนี่ยมันไม่มีสินเชื่อบัตรเครดิตมันไม่มีสินเชื่อจำนำทะเบียนมันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่สินเชื่อบ้าน แต่วันนี้มันมี มีครบ สภาพัฒน์ก็พูดถึง ตัวเลขใช่ไหมครับว่าจำนำทะเบียนโตขึ้นทั้ง
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แสดงว่าคนก็เอา รถมอเตอร์ไซค์เอาจำนำเอาทะเบียนไปจำนำเพื่อจะเอาเงินสดมา ถูกไหมครับ สถาบันคุ้มครองเงินฝากก็บอกว่าจำนวนบัญชีที่มีเงินฝากน้อยเงินไหลออกจำนวนเงินบัญชีที่มีเงินฝากเยอะไหลไปฝากเพื่อหาผลตอบแทนเห็นภาพพวกนี้ชัดเจนมันคืออาการที่ออกมาให้เห็นเป็นจุดเป็นจุด
แต่แสดงว่ามันไหลลงมาสู่ระดับที่เป็นรากฐานของสังคมมากขึ้น
ไหลไปสู่ตัวเอ่อไหลไปสู่ไอ้เขาเรียกอะไรหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคม
และกว้างขึ้น ค่ะ
เยอะขึ้นไม่ใช่ Big Corporate นะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมที่กระจายไปทั่ว
คุณสุรพลมองว่ารากเหง้ามันคืออะไรคะ เราผ่านวิกฤตจากปี สี่สิบ มาแล้ว เราก็ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เรามาเจอโควิดเราฟุบไป ตอนนี้เราพยายามที่จะฟื้นเศรษฐกิจ แต่ปรากฏว่าพอหันกลับไปนะคะ กลุ่มคนที่เป็นคนตัวเล็กๆ ประชาชนคนทั่วไป แบกหนี้กันตัวเลขสูงขนาดนี้ค่ะ สิบหก ล้านล้าน
เราอาจจะก่อหนี้เกินศักยภาพกันไป ในบางกลุ่ม ในบางกลุ่มรายได้นะครับ มันก็เป็นเรื่องทั้งเจ้าหนี้กับลูกหนี้แหละสมประโยชน์กัน นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ หนี้เรื้อรังที่แบงก์ชาติกรุณาให้ definition คือในห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายได้ จ่ายดอก มากกว่าจ่ายต้น ถามว่าจ่ายดอกดี ทุกเดือนทุกเดือนเป็นลูกค้าดีนะครับ แต่ว่าจ่ายแล้วออกจากวังวนไม่ได้
ค่ะ
คำถามผมง่ายๆคือมีอันนี้เป็นเรื่องจริงนะตัวเลขจริง เป็นหนี้ สองแสนเก้าหมื่น จ่ายดอกเบี้ยเดือนละประมาณ สามพัน จ่ายมาแล้วสิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเดือน จ่ายดอกมาโดยตลอด ต้นเท่าเดิม ในมุมบัญชีเป็นลูกหนี้ที่ดีของของสถาบันการเงินเพราะจ่ายดอกเบี้ย
ค่ะ
แต่ในมุมชีวิตจริงมันใช่ไหมเป็นเป็นเป็นคนที่มีคุณภาพหนี้ที่ดีไหม ควรจะแก้ไหมควรจะแก้ไขไหม อันนี้แหละคือตัวอย่างที่เราอยากให้เห็น หรือว่าเราบอกว่า เอ็น พี แอล ลดลงเพราะมันย้ายที่ไปอยู่ เอ เอ็ม ซี เราไม่เห็น balance sheet ของสถาบันการเงินดูดีแข็งแรง แต่ชีวิตจริงไปเจอ เอ เอ็ม ซี ไล่บี้ อันนั้นมันใช่ชีวิตที่ดีไหม มันมันเกินศักยภาพ เกินศักยภาพปริ่มน้ำเจอโควิด รายได้หดหาย ตอนนี้ นึกอยากจะกลับไปไม่มีหนี้มันก็กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอยู่กับตรงนี้ต้องอยู่กับมันต้องแก้กับมัน แล้วก็ถูกทวงหนี้อยู่ตลอดเวลาอันนี้คืออาการที่ออก ผมก็คิดได้แค่เดียวคือถ้าตราบใดรายได้ไม่มาลดระดับน้ำลงมา ให้เขา หาทางไปทำงานหาหาอาชีพหารายได้เพิ่ม ให้เขาให้เขาอยู่ให้ได้เท่านี้เอง